สวัสดีครับอยู่กับผมแซค
สวัสดีครับ
Six tn shop นครปฐมครับผมสำหรับเพื่อนคนไหนที่ทักมาในเพจอ่าแซควัยรุ่นทำกินบอกว่าพี่แซคโหไม่ใช่ไม่ไม่ได้ขายฮาร์เลย์เลยหรอ
เออ
ทุกคนก็คงงงนะเพราะปกติเบิร์ดเขาจะแบบฮาร์เลย์เนี่ยอาทิตย์หนึ่งอะเราต้องทำรถเราต้องทำคลิปสามคลิปสองคลิป
เออ ใช่ ใช่
แต่เราก็ทำปกติอาทิตย์ละคลิปสองคลิปสามคลิปปกติแต่มันมีบิ๊กไบค์เข้ามาแซง
ใช่ อืม
มันมาแทรกเข้าไปแล้วก็อยากจะให้เพื่อนๆได้ดูเราทุกวัน
มาแทรกเออ อืม
เราก็เลยต้องจัด คลิปให้ทุกวันบิ๊กไบค์เข้าไปสี่วันฮาร์เลย์สามวันเออ
ใช่ บิ๊กไบค์เข้าไปใช่ สับสับกันไป
สับไปไปเพราะว่าเราจะได้ดูมีอะไรทำบางทีฮาร์เลย์ของยังไม่เข้าเราก็ไปทำบิ๊กไบค์
อืม ใช่แต่จริงๆเราทำงานทุกวัน
ทำงานทุกวันไม่มีวันหยุดไม่มีวันหยุดวันศุกร์วันเสาร์อาทิตย์จันทร์
ขยัน วันศุกร์วันเสาร์อาทิตย์จันทร์
<laughs> เราไอ้ร้องถูกไม่ได้ร้องถูกลิขสิทธิ์เข้า
เราเออเราสู่ลิขสิทธิ์เขาเรียบร้อยเลย
เอาสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สายอเมริกันนะบอกเลยนะครับว่า ต้องไม่ควรพลาดคันนี้ครับ คนที่ชอบ V-Rod Muscle นะครับ
อืม
จะไม่ชอบฮาร์เลย์ คนที่ชอบฮาร์เลย์จะไม่ชอบ V-Rod Muscle จะเป็นกลุ่มคนที่ไม่ชอบแตกแตกต่างและไม่เหมือนใครนะครับคันนี้ปีสองพันสิบเอ็ดครับเบิร์ดรู้ป่ะเครื่องเท่าไหร่
เออ เครื่องเท่าไหร่
ให้ทาย
เท่าไหร่
เบิร์ดจะไม่มีความรู้เท่าไหร่เพราะเบิร์ดเพิ่งอายุงานได้แค่สองปีกว่า
เออ
จริงๆแล้วเบิร์ดก็น่าจะมีความรู้หรอกแต่เบิร์ดไม่ดูปกติจะต้องไปศึกษาหาความรู้ในอินเทอร์เน็ตหรือว่ามีอะไรถ้าคนรักจริงนะบอกสายฮาร์เลย์สายอเมริกันแต่ไม่มีความรู้เรื่องอเมริกันเลยเพราะว่าไม่ศึกษา
ใช่ เออ ไม่ศึกษาเลย
วันๆศึกษาดียิ่งเดียวเลย
เกมจะดีอะ
เค็มแต่ดีอย่างเดียวเลยโอ้โหวันๆ บางคนก็เอาฮาร์เลย์ไปขี่ไปชีวิตจิตใจเบิร์ดเอาฮาร์เลย์ไว้แอคแอคสาว
จอดจอดในห้องอะ
จอดไปในห้อง จอดแบตหมดไปเลย ห้องห้องราคาสองแสนนะทำห้องเรียบร้อยหมดแล้วนะแต่รถราคาหกแสนกว่า
เออ เออ
เป็นแบบแพงยิ่งกว่าห้องอีกเอาจอดให้แบตหมด เบิร์ดก็ทำจริงๆนะรถอยู่ในห้องเนี่ยเองเคยเล่นเล่นบนห้องเล่นบนรถไหม
เออ เอ้ยโอ้โหอย่าพูดอย่างนี้ดิ
เอาถ้าทำจริงเคยไหม
แค่เท้าๆเฉยอัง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 ไว้
อังอังอังโต อ๋อใช่ปะ
เท้าหมาเท้าหมา
อ่ะ เองไม่รู้นะเองไม่รู้ไม่เป็นไรแต่ข้าจะบอกเอง
อ่าเท่าไหร่เท่าไหร่
คันนี้แค่พันสองห้าสิบ
อืม
แต่แรงกว่าแรงกว่าพวก ซี วี โอ พันแปดอีก
เพราะว่า
เพราะว่าเครื่องคนละกระบวนการกัน
อืม
V-Twin เหมือนกันแต่ลูกสูบคนละลูกสูบกันลูกสูบชักขึ้นก็ลูกสูบชักลง
เออ อันนี้เขาเรียกก้านกระถุงใช่ไหม
อ่ากล้ากระทุ้ง
เออ ที่ว่าเอาไปทำทำแดกทำอะไรแข้งแรงๆอ่ะพวกนี้ป่ะ
ถูกต้องเนี่ยตัวนี้จะเป็นตัวที่ว่าแข่งกับพวก เอ็กซ์ อาร์ พันสอง
เออ
นะพวก เอ็กซ์ อาร์ พันสองนั่นแหละ สี่แปดอ่าถ้าเกิดระยะทางสักอ่าสองร้อยที่เขาแข่งกันนะสองร้อยเมตรนะ
เออ
ตัวนี้จะวิ่งได้อยู่ประมาณสิบวิเก้าวิ
โอ้โห
แต่ถ้า สี่สิบแปดจะได้อยู่สิบ สิบสอง สิบสองจุดเก้า สิบสามจุดห้าประมาณนี้
อืม โหนี่ก็แรงมากเลยเนี่ย
แรงโคตรแรงอย่าให้มันได้ขึ้นนะมันไปบึกบึกบึกเลยอะ
แรง อืม ติดมืออะ
สภาพคันนี้สวยๆนะสีขาวมุกมีเกล็ดนะ
อืม
ท่อแวนไฮนะครับ compensation ออกคู่เขาเรียกว่า two in two
โอ้ โหสายขวา
อืม พัดลมหมูพัดลมหม้อนงหม้อน้ำดูใบพัดข้างหลังข้างตรงกลางโคตรใหญ่
อืม มันหนาไปเลยเลย
ใช่ โหดจัดครับ
อืม
เรื่องคนไหนที่ มีทองตอนนี้ก็ไปขายทอง
เฮ้ย
มาซื้อรถได้เลยนะเพราะว่าทองกำลังขึ้นนะ
เออ แต่ไอ้ที่เขาก็มีโดนๆกันไปบ้างไหมอะ
ก็เช้าอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ข่าวออกมาไงเว็บซี
เออ
ที่นี่แหละกรุงเทพแหละ
เออ
โดนไปเก้าล้านก็
ว่าไงอ่ะ เพราะอะไรอ่ะโดนอะไรอ่ะ
พวกไปเอาตะตะข้อตะข้อทองของจริงแต่ทองปลอมไปขาย
แต่ข้อจริง โอ้โห
โดนไปเก้าล้านกว่า
ต้องดูให้ดีนะ
ภายในเวลาหนึ่งเดือนโดน
เออ
มีคนเข้าออกเข้าออกอ่ะสิบสี่คน
ผมพวกนี้ทำเป็นกระบวนการนะ
ทำกันเป็นขบวนการนะเพื่อนอย่าลืมนะ ร้านทองเนี่ยอยู่ดีเขาจะไปคัดคัดคัดทองมาเช็คได้ไง
เออ ใช่
เอาเอาเงินไปชุบทองมามาขายแต่เอาตะขอของจริงคนเราสารทองเอาให้ละทองก็ต้อง
อืม เออ ส่วนมากก็จะเช็คที่ตะขอเพราะว่าตะขอมีโค้ดอยู่ใช่ไหม
เช็คที่ตะขอกัน ใช่ไม่ใช่ตะขอก็คือตะขอเป็นส่วนที่ว่าถ้าลอกปอกเปลือกอะไรได้ไงขูดได้อะไรได้เขาจะใช้ใช้ทองออยก็ไม่รู้หรอกว่าเขาเช็คที่ที่ตะขอใช่ไหม
เออ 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 อืม
ใช่ครับ
เพราะว่าออยไม่มีเนี่ย
<laughs>
เดี๋ยวพี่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 ซื้อให้ออยเส้นหนึ่งนะ
เส้นหนึ่งอะพี่
ทองปลอมไปนะ
ทางบอม <laughs> ชุบ
เฮ้ยใส่ครับมีใครรู้อ่ะ
คันนี้ขี่ต้องระวังนะเพราะมันเตี้ยหน่อยนะ
เอออันนี้มีพนักพิงหลังด้วยอันเตี้ย
เจอคงเจอเคิร์ฟลูกระนงระนาดยอดๆเลยนะ เดี๋ยวเฟรมจะแตก
ทะเบียน ทะเบียนพับได้
อืม เส้นนอกเลยเส้นนอกเลย
ไป
อ่า
ไปนอกเลย รถมันรถ นี่อ่ะหมอผมทำแดกทำอะไรแล้วรถใช้ความเร็วเนาะปล่อยเนาะ
แข่งแข่งในสนามเลย
เออมันดูแบบ มันไม่ใช่แบบรถแบบทรงสูงมันเป็นรถแบบทรงเตี้ยแล้วแบบทรงอย่างเงี้ยนะ
หมอบ
เออมอบเลย
หมอบวิ่ง
เออ ที่บ้านก็มีคันจะจอดแอคสาวไว้ในห้อง
เฮ้ย
ออยนะออยดูล้อหลังนะมันเลอะเลย
ใช่รถลังใหญ่
ใช่ป่ะ ไม่ต้องห่วงเลยงวงตกใจมาเลยเมื่อกี้ดูดิงวง ตกใจ เสียงดังอะ ท่อนี้ออกสองออกคู่สายขวา แต่ตัวรถยาวนะยาวมาก
ใช่ครับรถยาว
อ๋อ โหด
ล้มไหมล้มดีกว่าไหม
ลบลบเขาลบเยอะ
แต่ตอนแต่ตอนออกตัวไม่ค่อยน่ากลัวนะเวลาเกียร์หนึ่งไปอ่ะมันจะออกแบบนิ่มๆ
อืม ต้องกระแทกพอเวลากระแทกคันเร่งขึ้นไปอะถึงจะไป
แต่เวลา แต่เวลาซับสองเท่านั้นแหละโอ้โหมันจะไปอย่างเดียวเลยมันมันไปนิ่งๆไปไล่ๆเลย
อืม เออ
รถมันรถมันรถมัน control ดีน้ำหนักดีใช้ได้เลย
อืม
ออกไม่ไม่นี่เป็นล้านนะ
เดี๋ยว
เออ
นี่ที่ว่ามีดารานักร้องแรปเปอร์ขับรุ่นนี้ป่ะ
ใช่
ไอ้ใช่ไหม
พวกนักร้องพวกเน็ตไอดอลพวกอ่าที่ว่าเป็นเซเลบอะพวกชอบขี่รุ่นเนี้ยเพราะว่าหนึ่งเวลาออกงงออกงานไปไหนมาไหนอะมันจะแลบึกบึนแลเต็ม
เออ เออ
เพราะเราขี่ไปเนี้ยเราเจอ Fat Boy Harley Sportster Touring อะไรไกด์
ก็ก็เห็นก็เห็น
เออเวลาวันวันงานนะไม่อย่างเงี้ยคนไม่ค่อยเล่นกันหรอกไม่ค่อยคนไม่กล้าเล่นไม่กล้าอะไรแต่เวลาถึงวันที่ต้องโชว์ดำงานเนี่ยดีออกงออกงานขี่ไปโอ้ยพี่เนี่ยพี่เบิร์ด
เออ นี่ ใช่ อืม
เน็ตไอดอลโอ้ยพี่เบิร์ด Six tn shop เบิร์ดรุ่นทำกิน
นี่
กูเล่นมันหลอดบัตเซอร์มาเลยอ่ะเออเงี้ยโอ้โหคนก็เลยแบบว่า
เออ
อ้าวมันเรียกโหดอ่ะใช่ปะล่ะ
ใช่
ตัวอย่างเมื่อกี้ขี่อยู่เต็มเนาะ
ใช่ดูเต็มรถเออมันอะไรที่ก็เออ
ท่าทางมันแหละจิโก้มันเลยแบบ เก่าอ่ะใช่ปะ แล้วเราตัวเราตัวใหญ่ไงเราก็ต้องเลือกรถที่ใหญ่กว่าตัวเพราะงั้นมันจะได้
ใช่
match กันนะ
อืม
อ่าเพื่อนคนไหนสนใจคันนี้ครับราคาไม่แพงครับแต่งแบบนี้สภาพสวยๆแบบนี้หาไม่ได้ครับไม่มีล้มมีชนไม่มีจมน้ำไม่มีไฟไหม้ไม่มีเกิดอัคคีภัยใดๆ
ไม่มีจมน้ำไม่มี
ไม่มีจมน้ำ
ไม่มีอุบัติเหตุมาแน่นอนรถเราร้านเราชัวร์อยู่แล้ว
<laughs> ไม่มี ถ้าจมน้ำจะเป็นยังไงนะ
เออ กุงกังมั้งอะ
ใครขี่รถลงน้ำพี่
ในเล่มหลังหน้าสิบแปดมันจะบอกไหม
เออจะบอกว่าอะไรวะ
รถคันนี้จมน้ำมาอย่างเงี้ยเหรอ
เออไม่มีอะ
ไม่มีครับเพื่อนๆ
ไม่มีอะ
คือไม่ดี ไม่ถูก
ไม่ไม่เอาขาย
ไม่ขายแน่นอนนะคันนี้เพียง
เออ
หกแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทครับจัดไฟแนนซ์ได้ดาว
อืม
สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะถ้าใครซื้อเงินสดเราลดได้อีกเอออย่างนี้เราต้องมีสองโปรโมชั่นนะครับ
อ่ะโทรมาคุยกัน อ่า ใช่
ใครสนใจโทร
ศูนย์แปดเก้าเก้าหนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์หกสี่
เราลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ